วันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวฟ้อนต์ไทยนะครับ ที่ที่ใช้เป็น code ku นะครับ ของ แปดสอง เอ็กซ์ นะครับ มาดูตอนนี้มันอยู่ที่หนึ่ง pass ครับไทยหนึ่ง pass เราจะเข้าไปเปลี่ยน ก็ปิดสวิตช์ก่อนเลยนะครับก็กดปุ่ม feed ค้างนะครับ ก็กดเปิดนะครับ กดค้างก่อนนะครับ มัน feed แล้วก็ปล่อยมือดูไฟกระพริบนะครับ กดค้างเข้าไป ให้มาดูที่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อที่สามนะครับ Customize Value Setting ครับ กดเข้าไปสามครั้งนะครับ ครั้งที่สี่กดค้างนะครับ ไปดูหัวข้อที่หกเลยนะครับ Character Setting หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครั้งที่เจ็ดกดค้าง มาดูที่ไทยหัวข้อที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม ของเครื่องมันจะเป็นหนึ่ง pass ครับ ให้เลือกหัวข้อที่หนึ่งไทยสาม pass นี่นะครับ กดหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งค้างนี่เรียบร้อยครับ กดค้างหนึ่งครั้ง กดค้างอีกหนึ่งครั้ง โอเค เรียบร้อยครับ ก็ self test ดูนะครับ นะนี่ครับ ไทยสาม pass มาแล้ว เรียบร้อยครับ